สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ผมนะ WorkMe ครับวันนี้ผมจะมารีวิว Discord ใหม่ผมนะครับ My Work นะฮะ ซึ่ง Discord นี้ครับก็จะเกี่ยวกับการแจกพวก PSD Banner แล้วก็นะครับแล้วก็พวกไฟล์ Template พวกชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสูท hood นะครับพวกนี้นะ รวมถึงพวกไฟล์เว็บไซต์นะครับ ซึ่ง พวกเอ่อพวก Object ต่างๆนะครับ Background Font เนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมจะมาแจกในที่นี้หมดเลยนะฮะ ซึ่งสามารถเอาลิงก์ได้จากที่ Discord Work Me เลยนะครับ ผมก็จะแปะไว้แยกกันเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับ Discord Work Me ผมนะ ก็เข้า Disc มาเนี่ย ก็จะมีห้อง Get Role สำหรับใครที่เล่น FiveM นะก็อยากได้ Setting อะไรพวกนี้นะ Setting เกมหรือว่าจะเอาเอ่อ ซี เอ็ม ดี พวกนี้นะครับก็มีขายในดิสนี้นะ Work Me นะครับ อ่ะถ้าใครที่จะมาเอาพวก PSD เนี่ยก็เข้าดิส Work Me มาก่อน แล้วก็มาห้อง Get Role เนี่ยก็เข้าดิส My Work ที่ดิส Work Me เลยนะครับ โอเค ผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปเนาะนะฮะ ก็ส่วน Work Me เนี่ยฮะจะออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่พิจารณาเลยครับ พิจารณาเอาเองเนาะเพราะว่า ดิส Work Me ผมจะมีพวก ซี เอ็ม ดี ขายพวก Adobe ต่างๆเนี่ย ส่วน My Work ก็จะมีขายเช่นกันนะครับ My Work เนาะมาผมกดเข้า Work ไอ้ My Work เลยนะฮะ หลังจากที่กดเข้า My Work นะครับให้เรากดรับอยู่ตรงนี้นะรับบาทนะครับกดห้อง Welcome เนี่ยกดติ๊กมาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนครับ ซึ่งทุกคนนะบอกก่อนนะว่า Dis My Work เนี่ยมันเป็น store เกี่ยวกับพวกสินขายสินค้านะ จะมีพวกลง Windows ใช่ปะขายยศนะครับยศพรีเมียมนะครับ แล้วก็ขาย วี ไอ พี นะครับ Work Me เนาะ ก็พวกเนี้ยจะเกี่ยวกับพวกงานออกแบบกราฟิกต่างๆเลยนะทุกคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมแจกยศพรีเมียมอยู่นะครับ โดยไม่ต้องซื้อนะ ซึ่งถ้าหากเอ่อ หมดหมดเขตนะครับ ก็คือ ไม่ได้แจกแล้วเนี่ยก็จะขายยศเป็นราคา ยี่สิบ บาท สิบห้า บาทนะครับ ก็ตามนี้เนาะ นะครับรายละเอียดวิธีการรับยศฟรีตามนี้เลยนะฮะ อ่ะอันนี้มีมีสามแบบนะ คือเลือกเอาได้ครับ ก็คือหนึ่งในสามเนี่ยเลือกได้นะหนึ่งครับ add ไลน์ครับ add ไลน์ไปส่งข้อความไปหาไลน์ Official นี้นะฮะ แล้วก็แคปรูปหน้าจอที่ add ไปแล้วก็แคปแชทมาครับ แจ้งชื่อว่า Discord ชื่ออะไรในในไลน์เนาะ แล้วก็แคปแชท ไลน์นะครับในห้อง Verify เลยครับ ข้อสองนะฮะก็ข้อความนี่ครับ my work นี่กับลิงก์นะฮะ ก็ไปครับ ก็ไปแชร์ดิสอื่นแทนให้ครบสามดิสแล้วก็แคปหลักฐานตัวดิส Verify เลยนะข้อสามครับผมกดไลค์คอมเมนต์เกี่ยวกับวิดีโอด้านล่าง ก็คือข้อสองเนี่ยฮะเห็นปะข้อสองย่อยเนี่ยก็คือจะเป็นวิดีโอคลิปวิดีโอนี้เลยนะที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะโอเค นะครับแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่ห้อง Verify นะครับโอเค <coughs> ก็ตามนี้ครับอ่าอันนี้มีอันนี้จะเป็นห้องแชทนะครับห้องแชทก็จะมีแบบว่าพวกยศพรีเมียมนะ ก็จะได้ แชทพูดคุยกับผมนะครับ แล้วก็สามารถรีคน request ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น spoil ห้อง spoil เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่จะลงนะ อันนี้ผมจะแจกทุกอันนะแล้วว่าแจกทุกอันนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆนะครับ อันจะทยอยแจกนะ นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนพวก PSD ต่างๆเนี่ยก็เนี่ยก็จะมีพวก โปโลนะครับ มีโปโล มีเกาะนะฮะ มีสวิตเตอร์ PSD Design ก็จะมีพวก ห้อง PSD Design ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟล์ PSD เนาะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ พวกโลโก้แบนเนอร์แล้วก็มีพวกไฟล์ XML นะครับ ฟอนต์นะครับ สคริปต์นะครับ นะตามนี้เลยนะฮะ โอเค Special Asset ก็เป็นพวกเกี่ยวกับเอ่อของ Special คือพวกซื้อยศ วี ไอ พี นะ ก็จะมีไฟล์ crack Adobe Adobe นะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะ ไม่ต้องไปซื้อ Adobe นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ crack ที่รวมแหล่ง crack ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไปดูกีนี่ก็เป็นพวกวิดีโอสอนพวกมือใหม่ทำดีไซน์เนาะ ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ